อย่างที่ทราบกันดีนะครับ มิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลาย หรือที่รู้จักกันในชื่อ Pride Month นะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีการจัดกิจกรรมหลายพื้นที่เลยครับล่าสุดครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดศรีสะเกษรวมไปถึงที่ลพบุรี
ค่ะ
เขาจัดกิจกรรมเปิดพื้นที่รณรงค์ความเท่าเทียมระหว่างเพศ สนับสนุนให้ทุกคนนั้นสามารถแสดงออกถึงตัวตนได้อย่างเสรีด้วยครับ เริ่มกันที่บรรยากาศของกิจกรรมลพบุรี Pride สองพันยี่สิบห้า ฮะ จัดที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านเปิดกิจกรรมรณรงค์ความเท่าเทียมระหว่างเพศภายในงานก็ประกอบไปด้วย การรณรงค์การประชาสัมพันธ์ความเท่าเทียมระหว่างเพศ การแสดงความสามารถของชมรมความหลากหลายทางเพศ จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย แล้วก็มีเวทีเสวนาหัวข้อเท่าเทียมเท่ากันลพบุรี Pride ด้วยครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านก็บอกนะครับว่างานนี้เป็นความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี แล้วก็องค์กรพิงค์มังกี้ความหลากหลายทางเพศของลพบุรี ก็จับมือกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน สร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นในวงกว้าง และก็ร่วมกันส่งเสริม ค่านิยมที่เคารพในความหลากหลาย ไม่ตัดสินคุณค่าของบุคคลจากเพศสภาพ และพร้อมที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพไร้ซึ่งอคติ และการเลือกปฏิบัตินั่นเองครับ จากลพบุรีไปต่อกันที่ศรีสะเกษคุณผู้ชมนี่ไปดูบรรยากาศที่ด้านหน้าโรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศนี่ขึ้นรถแห่เลยนะครับนะนี่เป็นสีสันของ Pride Month ของ แอล จี บี ที คิว พลัส ในพื้นที่ศรีสะเกษซึ่งก็เป็นการเดินขบวนศรีสะเกษ Pride Parade สองพันยี่สิบห้า เพื่อสนับสนุนสิทธิเสรีภาพของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเวทีการแสดงความคิดเห็นนะครับ รับฟังเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจของผู้ที่มีความหลากหลาย มีการแข่งขัน Equality Speech ด้วยนะครับ แข่งขันพูดนะครับ เพื่อแสดงพลังแห่งความเท่าเทียมนี่เหมือนเดินแฟชั่นเลยนะ
อืม
เนี่ยปิดถนนเดินแฟชั่นโชว์ความหลากหลายทางเพศนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ ก็จะได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และที่สำคัญมีความปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้ประเทศไทยของเราจัดยิ่งใหญ่นะคะ
อืม
เพื่อประกาศความสำเร็จที่ไทยเรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ครับ
บังคับใช้เป็นประเทศแรกในอาเซียน แล้วก็เป็นประเทศที่สามในเอเชียด้วยนะคะ ก็มีการจัดหลายจังหวัดทั่วไทยนะคะ อีกหนึ่งจัง